สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Two Sister นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาชมปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
และนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆของปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ นี่วันนี้แสงดีมากเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะคะ จะค่อนข้างมืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบที่มีกลิ่นอับชื้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงได้นะคะ วันนี้ถ่ายมาให้ดูแล้ว และนี่ก็คือสะพานนาคราชนะคะ จากที่เราได้เห็นกันนี่เขามีความสมบูรณ์อย่างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พาไปเดินบนสะพานนาคราชกันค่ะ นี่ค่ะ และเขามีแผนผังปราสาทพนมรุ้งด้วยนะคะ นี่และที่เราจะไปนั่นก็คือตรงนู้นค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณทางขึ้นของปราสาทเขาพนมรุ้งค่ะ
ดูนะคะ มาค่ะ สู้ค่ะ ไปค่ะ ขึ้นค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงหอบเหนื่อยบ้างนะคะ ดูบันไดเขาสิคะ ความกว้างของบันไดแต่ละขั้น นี่ค่ะ
ดูได้ค่ะ
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วค่ะ
ขึ้นมาแล้วค่ะ นะคะ อยากให้ย้อนกลับไปดูว่า มันชันมาก
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
ซึ่งสร้างขึ้นนะคะในพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะคะยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะ ซึ่งเดิมทีอันนี้จะเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วมากว่า เก้าแสน ปีค่ะ แล้วก็เป็นที่เก็บน้ำ แล้วต่อมาใช้สร้างเป็นศาสนสถานนะคะ มีรูปเคารพค่ะ
ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยนะคะกำลังถูกพิจารณาเป็นมรดกโลกนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ที่นี่นะคะถือเป็นแลนด์มาร์คที่น่ามาชมอย่างยิ่งค่ะ Two Sister แนะนำค่ะ
แนะนำค่ะ